เอาละครับจัดการรอยย่นที่หน้าผากท่านแล้ว เก็บเส้นให้หมด น่าไปวาดสีน้ำมันเลย <laughs> เก็บทั้งเดือนเลย ก็มีอารมณ์อะไรก็วาดอันนั้นนะครับ นานๆจะเก็บเก็บที จะเก็บไปยันมือท่าน งานนี้คงนานน่าดู เก็บแบบนานๆบ้างไง วาดเร็วมากแล้ว <laughs> เหมือนนั่งสมาธิเลยค่อยๆเก็บไป โอเคครับ อ๋อชักเมื่อยชักดูลำบาก ยังไงขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับ ผมเก็บสุดๆแล้วครับ <laughs> อาจจะเก็บไปอีกนะพรุ่งนี้ แค่ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ เดี๋ยวเก็บผมท่าน เก็บหน้าผากเกลี่ยๆให้เข้ากับใบหน้าครับ โอเคครับให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ